สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถเก๋งสีเทาดำนะคะ แบรนด์หลักราคาถูกนะคะ และที่สำคัญได้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ มารีวิวให้กับลูกค้าได้ชม และสำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นั่นเอง 1.5 ตัว E นะคะ เป็นรถปี 2012 ตั้งขายอยู่ที่ 265,000 บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถ0 บาทกันไปเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้จริง อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้นะคะ เป็น Vios โฉมเจนที่ 2 นั่นเอง ซึ่งโฉมนี้นะคะ โดดเด่นในลักษณะที่กันชนด้านหน้าของเขานะคะ ออกแบบมาเป็นลักษณะปากยิ้มทำมาจากวัสดุโครเมียมนั่นเอง และในส่วนของตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota แน่นอนว่าตัว Toyota เองนะคะ อะไหล่ไม่จุกจิก ดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย มาพร้อมหมายเลขทะเบียน 1กไก่ขไข่ 6654 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใด ๆ ทั้งสิ้น ถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ เห็นไหมคะว่าชุดโคมไฟเนี่ยยังใสอยู่เลยนะคะ แปลว่าเจ้าของคนเก่าเขาเนี่ยดูแลรถเป็นอย่างดี ด้านล่างมีช่องของไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งมาให้นะคะ ก็ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อของตัวรถคันนี้เนี่ยของเขามาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ 15 นะคะ เป็นแม็กซีรูของแท้จากโตโยต้าเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้จากโรงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย สำหรับตัวยางนะคะนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้ายางนะคะ รหัสยางของตัวรถคันนี้นะจะเป็น 18560 R15 นะคะ จะเป็นรหัสยางของตัวรถคันนี้นั่นเองสำหรับยางของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ 34 ปี 2020 นะคะ ก็ถือว่าเป็นยางนะคะ ที่ดอกยางยังลึกยังหนาสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ตัวรถคันนี้นี่เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ทุกอย่างเนี่ยที่นุ่นรีวิวนะคะโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลย ที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่ด้านแก้มนะ พร้อมกับตัวอักษรโครเมียมนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง นั่นก็คือ VVTi ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้พับหัวกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกนี่เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีเทาดำนะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะ อันนี้ฟิล์มเสื่อมสภาพเดี๋ยวทางเราจะทำการลอกนะคะ แล้วก็ติดตั้งฟิล์มให้ใหม่ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถนะคะกำหนดความหนาของฟิล์มได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติม ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ นี่เห็นไหมยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ จากโตโยต้านะ แปลว่ากระจกเนี่ยจากโรงงานไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะจะได้เป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถนะคะแบบนี้ทุกบานเลย นุ่นให้ดูภาพรวมด้านข้างนะคะ สำหรับภาพรวมด้านข้างเห็นไหมคะว่าคมสันเหลี่ยมด้านข้างเนี่ยอยู่ครบเลยสีของตัวรถเป็นสีเทาดำสีเดิมนะคะไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดแล้วก็ตัวรถนะคะไม่เคยมีการตัดต่อ ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยตัวเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์9195นะคะรองรับ E20 ด้วย ในส่วนของกระจกบานด้านท้ายนะคะมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะส่วนตัวกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะก็เป็นของ Toyota นั่นเองมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะนั่นก็คือ Vios ส่วนชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะชมเจนที่2ในชุดโคมไฟจะค่อนข้างใหญ่นะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะคะอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนี้จะได้เป็นสีเทาดำนะคะสีเดียวกับตัวรถตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลางเนาะส่วนด้านขวาจะเป็นตัว E นะคะซึ่งเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะเจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง2จุดนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะเซ็นเซอร์ตัวนี้เขาก็จะทำการเตือนนะคะให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง ต่อมานุ่นก็จะเปิดให้ดูนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะซึ่งสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายได้เลยหรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้พอเปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของถาดยางรองท้ายนะคะตรงรุ่นของเขาเลยอันนี้นะยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพเลยห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างนะคะเก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลย เรามาดูในส่วนของตัวด้านล่างกันนะว่าด้านล่างมีอะไรกันบ้างเนาะ สำหรับด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่สำรองนะคะเห็นไหมแล้วก็ถุงเครื่องมือนะส่วนแม่แรงเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองและสำหรับตัวรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างนะคะนี่รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมนะคะสีเสมอกันเลยนะเม็ดอาร์ทุกจุดก็อยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูอีกหนึ่งฝั่งนะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมว่ารอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยสีเดิมนะคะสีเสมอกันทั้งหมดเม็ดอาร์ทุกจุดอยู่ครบนะคะเรื่องโครงสร้างไม่ต้องห่วงเลยรับประกันว่าจะต้องไม่มีการชนหนักหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนรายละเอียดตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะเป็นสีเทาดำสีเดิมเลยนะคะไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะคะทั้งสองข้างฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะตัวน็อตเป็นสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับฝากระโปรงด้านท้ายเดิมแท้จากโรงงานเขาก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้นะคะเพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน สามารถใช้เล็บจิกซีลยางด้านท้ายลงนะคะแปลว่าซีลยางเนี่ยยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยทุกอย่างโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์จากโรงงานอยู่ครบนะคะรับประกันเลยว่าฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนและก็ไม่เคยนำไปทำสีด้วยนะคะ อันนี้นุ่นพาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ของตัวรถคันนี้กันต่อเลยเนาะ นี่สำหรับภายในโฉมนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบสีเทากับสีเบจเนาะมือเปิดประตูด้านในก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ตรงนี้กดลงไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นช่องนะคะสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเองเนาะถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บ อันนี้จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้า พวงมาลัย 3 ก้านนะคะ มีแอร์แบ็กด้วยนะจำนวน 1 คู่หน้านั่นเอง ส่วนเรือนไมล์นะคะโฉมเจที่2เรือนไมล์จะอยู่ที่ตรงกลางนะคะ อยู่ที่แบบนี้นั่นเอง ตัวรถคันนี้นะคะ ปี 2012 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 75,152 กิโลนะคะ เลขไมล์คือน้อยมากๆนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆ ไม่ได้เขียนไม่ได้กอไมล์เลย ส่วนตัวเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง CD สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ ก็ยังเป็นเดิมแท้จากโรงงานยังใช้งานได้เป็นปกติ ระบบ Air Analog ปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย มาพร้อมเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได และก็จะมีช่องนะคะสำหรับเสียบสาย AUX ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อเชื่อมต่อเครื่องเสียงภายในตัวรถนั่นเอง ถัดมาในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ซึ่งในส่วนของรอยช้ำรอยขาดนะคะอันนี้ก็คือทางเราจะทำการดูแลเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวรถคันนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะจำนวน1คู่หน้านั่นเอง มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันเลยนะคะ มีสาย belt ให้ 3 เส้นก็แปลว่ารองรับผู้โดยสารเพียงแค่ 3 ท่านเท่านั้นนะคะ รอยช้ำคือน้อยมากนะคะ แล้วก็มีแผ่นยางรองเท้านี่คือมีให้ครบทุกจุดเลยเนาะ เห็นไหมคะ ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย เพดานด้านบนสะอาดนะคะ รอยขีดขูดคุ้ยอะไรเงี้ยคือแทบจะไม่มีเลยนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะของตัวรถคันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบตระกูล 1NZ นะคะ ค่อนข้างที่จะ ทนทานนะคะ แล้วก็อึดถึกและทนเป็นอย่างมากนะ ตัวเครื่องยนต์ก็ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลย ในส่วนของน็อตฝากระโปรงสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับน็อตแก้มเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คทุกอย่างนะคะ สภาพดีสมบูรณ์โครงสร้างนี้เดิมแท้จากโรงงานเลยสำหรับคานด้านหน้านะคะ เดิมๆตรงๆแบบนี้เลย มาจนถึงตัวคานด้านขวานะคะ ทุกอย่างก็ยังคงความสภาพเดิม เม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มและน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวา สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมคะว่าน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย แล้วก็ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงาน จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน สุดท้ายสติกเกอร์ 3 จุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สี สติกเกอร์โรงงาน และสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะ ตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีเทาดำคันนี้กับ Toyota Vios 1.5 ตัว E ปี 2012 ตั้งขายอยู่ที่ 265,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ